จัดอันดับ 3 ราศีที่โดดเด่นที่สุดในปีพุทธศักราช 2567 จะเป็นอย่างไรบ้างไปฟังคำตอบได้เลยนะครับ เอาละฮะ เริ่มด้วยอันดับที่ 3 นะครับ คนที่ผูกดวงนะฮะกลายเป็นคนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกครับ คนที่เกิดลัคนาราศีพิจิกครับในช่วงปีพ.ศ. 2567 นะครับดวงของคุณนั้นถือว่าเป็นดวงที่ชะตาฟ้าเปิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะที่รู้สึกอึดอัดติดขัดในช่วงที่ผ่านมานะฮะ จะเริ่มมีความลงตัวมากขึ้นมากกว่าเดิมครับ โดยเฉพาะนะครับก่อนหน้านี้ครับในช่วงปีพ.ศ. 2566 นะครับดาวประจำตัวของคุณส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะจะโคจรอยู่ในตำแหน่งอึดอัดไม่ได้ดังใจนะฮะทุกข์ใจนะฮะแต่พอเข้าช่วงปี 2567 ปุ๊บเนี่ยสถานการณ์ต่างๆนะครับผมเริ่มมีมุมของการคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับ ตรงจุดนี้อาจารย์ผู้ขอการันตีนะครับ โดยเฉพาะนะครับ ในมุมของโหราศาสตร์ครับดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับดาวศุภเคราะห์เรียกว่าดาวพฤหัสบดีนั้นในช่วงก่อนหน้านั้นนะครับก่อน 30 เมษายนเนี่ยดาวดวงนี้เนี่ยนอกจากเป็นดาวตัวแทนเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว ยังเป็นดาวเกี่ยวกับการเงินการทองของคุณด้วย ซึ่งดาวดวงนี้ครับโคจรครับอยู่ในภพอริครับอริแปลว่าอุปสรรคนะฮะติดขัดไม่ได้ดั่งใจ แต่พอเลยหลังจากเข้าช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปครับเรื่องเงินเรื่องเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะเรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวนะครับ จะค่อยๆเริ่มดีขึ้นตรงจุดนี้ครับมันขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของแต่ละท่านด้วยเป็นตัวประกอบว่าจะดีมากหรือดีน้อยแต่อย่างน้อยสุดครับราศีนี้เนี่ยนะฮะเป็นในท็อป 3 แน่นอนในช่วงปีพ.ศ. 2567 แล้วว่ามันจะต้องมีมุมที่ค่อยๆเริ่มดีขึ้นครับอาจารย์ขอการันตีครับส่วนท็อป 2 ครับนะดวงของคนนะฮะที่ผูกดวงนะฮะกลายเป็นคนนะฮะลัคนานะฮะราศีกรกฎครับคนที่เกิดลัคนาราศีกรกฎนะครับในหลักของโหราศาสตร์แล้วนะฮะถือว่าจังหวะตอนนี้ครับดาวแห่งความสำเร็จหลายดวงหลายประการนะครับมีมุมของการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นครับตรงจุดนี้ครับ มุมหนึ่งครับ ดาวศุภเคราะห์ครับนะในเรื่องเกี่ยวข้องกับการทำมาหากินครับเริ่มมีมุมของการขยับเขยื้อนครับเมื่อนะเรื่องเกี่ยวข้องกับนะ การงานนะฮะเริ่มมีมุมของความลงตัวนะครับเรื่องเกี่ยวกับอะไรการเงินการทองของคุณนะครับมันก็จะมีมุมของการเปลี่ยนแปลงนะฮะในทิศทางที่ดีขึ้นนะฮะตามไปด้วยต้องบอกงี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในหลักของโหราศาสตร์นะครับ นะเงินทองก็ไหลมาเทมานะฮะเรื่องเกี่ยวกับการงานของคุณนั้นก็มีมุมของความเจริญก้าวหน้าด้วยนะครับใครที่คิดสิ่งใดนะฮะเริ่มต้นงานใหม่เรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินโดดเด่นเป็นที่สุดครับแต่จะติดนิดเดียวเรื่องของความรักอาจจะไม่เท่าเรื่องงานและเรื่องเงินแต่อย่างน้อยสุดครับราศีกรกฎนั้นก็ยังคงมาเป็นท็อป2นะฮะในช่วงปีพ.ศ. 2567 ครับและราศีที่โดดเด่นเป็นอย่างมากครับในปีพ.ศ. 2567 นั้นนั่นคือ top 1นะฮะนั่นคือคนที่ผูกดวงนะฮะเป็นคนที่เกิดลัคนานะฮะราศีเมษครับคนที่เกิดลัคนาราศีเมษครับนะในรอบปีนี้นะฮะเป็นปีที่สุขสกาวนะฮะเป็นปีของความสำเร็จนะฮะใครที่นะฮะ ตั้งใจทำอะไรอยากที่จะมั่นคงในเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตครับจงใช้รอบปีนี้ครับในเรื่องของการลงมือทำครับเหตุผลในหลักโหราศาสตร์นะครับดาวประจำตัวของคนที่เกิดลัคนาราศีนี้คือดาวอังคารครับกล้าแข็งขยันให้ทายดาวอังคารครับดาวดวงนี้เนี่ยมีตำแหน่งของความมั่นคงมั่นใจกล้าที่จะลุยกล้าที่จะบุกบันกล้าที่จะอะไรตะลุยฝ่าฟันนะฮะในเรื่องเกี่ยวกับปัญหาต่างๆนะครับและบวกกับนะฮะดาวบาปเคราะห์ย้ายราศีไปแล้วนะในช่วงนะปีที่ผ่านมานะครับแปลว่าไอ้เรื่องของการกระทบกระเทือนอะไรก็ตามทีที่ทำให้คุณนั้นน่ะสมองนะไม่โล่งไม่ปลอดโปร่งนะครับหลังจากนี้ไปครับมีเกณฑ์ที่จะปลอดโปร่งนะฮะมากขึ้นมากกว่าเดิมครับบวกกับดาวศุกร์เคราะห์นะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปจะนำหน้าจุดเกิดครับทำให้เรื่องของการขอความช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจะคอยอะไร support คุณนะฮะในช่วงนะในรอบปีนี้ครับและที่สำคัญที่สุดครับ เงินทองนะตามดวงแล้วไหลมาเทมานะไหลมาเทมาแบบเทไม่เทท่าแน่นอนนะไหลเข้าตัวนะใครไม่มีเงินเก็บหลังจากนี้ไปก็จะมีเงินเก็บใครที่อยากที่จะปลดหนี้นะฮะก็ปลดหนี้ได้ใครที่อยากที่จะสร้างหนี้สร้างหนี้แปลว่าอ่ะ เครดิตคุณดีขึ้นเนี่ยนะในรอบปีนี้นะครับมันก็จะทำให้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเงินการทองนะฮะทั้งเรื่องเงินเข้านะในเรื่องเกี่ยวข้องกับเงินออกอะไรก็ตามทีมีมุมของความคึกคักนะฮะแต่ก็อย่าใช้จ่ายเกินตัวแล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นแปลว่าโดยบริบทเนี่ยของคนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะฮะจึงนำหน้าเป็น top one ในปีพ.ศ. 2567 อย่างแน่นอนครับแต่นี่คือส่วนหนึ่งนะฮะของคำพยากรณ์นะฮะใครที่อยู่นะ top 3 หรือใครที่อยู่นะ rank อื่นๆนะครับอยากที่จะรู้ดวงกับอาจารย์ผู้เป็นการส่วนตัวนะฮะก็นัดหมายอาจารย์ผู้ได้นะครับผมที่นี่ @ นะฮะ horomaster นะครับนัดหมายกับอาจารย์ผู้ดูดวงแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ